หันหันหน้ามาเบิ่งสวัสดีครับแม่
สวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
อ่านี่คือน้องอะไรฮะ ชื่อน้องอะไรฮะ
น้องตรุษจีน
น้องตรุษจีนนะฮะ ไม่ใช่น้องอ่างเปานะฮะ คนละคนกันนะครับ น้องตรุษจีน ปกติแกเขียนเลขให้ดูป่ะครับ
กะกะแก้บอกเขียนบอก บอกมันก็ออกบอกว่าสิออกตัวใดจังสิมันก็ออก
โอ้ แปลว่าแกสื่อสารกับสิ่งลี้ลับได้หรือจังใดในกรณีจังใดแต่ว่าถ้าเขียนนี่คือออกบ่
มันอันคันแก้บอกว่าออกตัวนั้นตัวนี้มันก็ออกไหมจ๊ะ
โอ้เคยได้โชคได้ชัยน้ำแกดูอยู่แม่นบ่
ได้อยู่น้องแกแกก็จับลอตเตอรี่ให้ก็ถือ
โอ้ลางเที่ยหยิบลอตเตอรี่ให้
จ้ะ
จักขวบแล้วครับน้องครับ
ห้าขวบสิหกขวบจ้ะ
ห้าขวบจะหกขวบแล้วนะครับ แต่แต่งวดนี้น้องก็เขียนให้คือกัน
จ้ะ
อืมเพิ่นเขียนให้ตัวใดล่ะครับ
อันเด็กอยู่ในกระดาษ
อยู่ในกระดาษบ่โอ้เอาจังเบิ่งดูเอาเบิ่งดูโอ้งวดนี้เขียนให้ห้าสี่ห้าตัวนี้เออสี่ห้าสี่ตัวนี้โอ้ย โอ้เขียนให้สี่ห้าสี่ครับงวดนี้น้องเขียนให้สี่ห้าสี่นะครับนี่ครับ แนวทางเมื่อเมื่อนก็เลขออกเลยเด้ปกติแกเขียนให้ให้แต่เนิ่นๆบ่เฮ้ยจังไดเฮ็ดมาจ่อมือค่อยเขียนให้จังได
แกสิบอกว่าเลขออกตัวนั้นตัวนี้มันก็ออกสี่บอกสิแม่มันก็ออกไหมจ๊ะ
โอ้เป็นจังซั่นเป็นเด็กมีพรสวรรค์ด้านตัวเลขตั้งแต่น้อยมาแล้วแม่นบ่
จ้ะ
อืมนี่ครับมื้อนี้ก็มาบังเอิญอ่ะก็เลยมาถ่ายทำปูกระเบื้องแตกก็พอดีอ่าได้รู้จักว่าน้องเป็นผู้มักเว้าเรื่องเลขนะครับ โดยที่จริงก็บ่แม่นเพิ่นให้หวยดอกเพิ่นมักเว้าเรื่องเลข แต่ว่าได้นำตัวเลขไปลงทุน ก็ได้โชคได้ชัยมาตลอด
จ้ะ
นะครับ ถือว่าเป็นเป็นโชคดีของหมู่เฮาตัวนี้ ได้มาถ่ายทำนำเสนอตัวเลขแนวทางงวดนี้ให้
ค่ะคลองพารวย
อืมนี่ครับ หลายท่านหลายคนนะครับ มาเมื่อนี้ยูทูบเบอร์เป็นกือครับเมื่อนี้มาด้วยกันหลายช่องมากนะครับอ่ามาไทยทำนอง
มีเขียนนั่นไปเอาให้ FC มันถือแล้วลูกแล้ว
ครับนี่เป็น อ่าตัวเลขเด็กมหัศจรรย์เป็นเขียนให้แล้วนี่ขันเขียนแล้วบ่เคยผิดพลาดเด้อทาง FC เด้อ
อืม
ครับนี่ตัวเลขสี่ห้าสี่ครับ
แป้งหมวก
งวดเขางวดนี้เอาจักสามหมวกห้าหมวกเลย
ครับ อืมเอาสี่ห้าสี่
มักมักหลายหมวกอันนี้
ของเด็กมหัศจรรย์ครับนั่งอยู่นี่แหละครับ
อืม ครับผม
เอาทาง FC ทางท่านผู้ชมครับเอ่อทางเจ้าที่เสนอให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ
เด็กน้อยมหัศจรรย์
มหัศจรรย์นะคะสี่ห้าสี่นะคะเนาะ อืม
ก็ถือว่านี่เวลาอยากได้หยัง
เวลาอยากได้ยังลูก
บอกเลยเด้อล่ะเว้า
เออ
บอกเลยลูกอยากได้หยังบอกมาเลยลูก
บอกมาเร็ว อยากได้อีหยังเนาะคันถือคันออกวันนี้เนาะสี่ห้าสี่เนี่ย
ลาอยากได้หยังลูกบอกเร็ว อยากได้หยังลูกบอกเร็ว
ได้หยังลูก
บอกเร็ว
อยากได้ยังว่าไหม
บอก
บอกเร็วอืม มีตัวในใจอีกวะ
มีอีกบ่
มีบ่ลูก
มีบ่
คันนี้ก็ลองมาเขียน
เอ่อ
คุณเทพฝรั่งกับเบิ่งได้เย็นนี่
โดยส่วนมากน้องน้องก็บ่ใครปกติแกก็บ่แม่นคนเว้าหลายเนาะแม่นบ่แกสิเป็นคนเงียบๆจั่งซี้บ่
จ้า จ้า
อืม
คันยามมาถามว่าน้องกินแม่สิถือเลขบ่ถือแกก็สิบอกว่าตัวนั้นตัวนี้แกก็สิชี้บอกจังซี้แม่จ้ะ
อืม อืมก็เว้าส่ำนั้นแหละก็แล้วไปล่ะ
จ้า
อืม
คันแกสิบอกแกสิบอกเองอะนะ
ครับผม
บ่บ่ให้ถามอันนั้น
บ่ต้องถามเซ้าซี้แม่นบ่
จ้า
ถ้าคันงวดใดแกสิให้แกเว้าสู่ฟังเลย
จ้า
อืม อันเอาเบอร์โทรผมไว้แหน่เด้อคันน้องบอกก็ฟ้าวโทรไปหาผมโลดเด้องวดรุ่นก็ได้
เอาแล้วเด้มื้อนั้นเด้
บ่โอ้ได้แล้วได้แล้วเนาะโอ้
เอาแล้วมื้อนั้น
ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของทีมงานเฮาที่ได้รู้จักกับตัวเลขก็อีกแนวหนึ่งความโชคดีของ FC ละได้รู้จักกับน้องนะครับอ่ามีหลายท่านหลายคนนะครับที่อ่าเพิ่นมีความเชื่อนะครับ เกี่ยวกับตัวเลขที่เด็กน้อยบอกนี่นะครับส่วนมากเด็กน้อยบอกเลขมักสิแม่น บ่ว่าแต่หลายท่านหลายคนละแอดเองก็เชื่อคือกันเพราะว่าเคยได้โชคได้ชัยจากเด็กน้อยนะแต่ว่าหนึ่งในหันก็มีน้องอ่าตรุษจีนนะครับแม่นบ่
จ้ะน้องตุ๊จีน
อ่ามีน้องตรุษจีนนะครับ เป็นหนึ่งในหันเฮาก็สิได้มางวดหน้านะครับเฮามาเบิ่งงวดนี้ว่าเลข454เนี่ยของน้องตรุษจีนสิเข้าบ่นะครับอ่าถ้าสมมุติว่าเข้านะครับ เดี๋ยวจังใดงวดหน้าเฮาก็สิมาติดตามตัวเลขของน้องตรุษจีน ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ว่าก็มี โดยส่วนมากให้นี่ผิดบ่
มันก็บ่ผิดเด้จ้ะก็ออกเลยลางเที่ยก็มันสิออกลดแต้มหนึ่งแต่ว่าส่วนมากมันก็สิออกตรงๆกันละที่ที่
โอ้ส่วนมากที่เป็นออกตรงๆบ่
ที่แกซี่บอกอะนะ จ้ะแกซี่บอกก็ออกตรงๆนั่นล่ะ
อืม ลางเที่ยแกก็สิเขียนให้ลางเที่ยแกก็สิชี้บอก
จ้ะ
อืม ครับผม
ก็สิถามว่าอีแม่ถูกเลขบ่ถูกก็ออกก็ถูกคือความแกว่า
โอ้ เป็นซั่นโอ้ย ลูกค้ำลูกคูณอีหลีตัวนี้
เครื่องรอ
อ้าว อือฮึหน้าตาหล่อด้วย
หน้าตารอ
หล่อเหลาเอาบ้านโป่งนะครับ
อืม
จังหวัดกาญจนบุรีหล่อเหลาเอาการอันเดียวกันนะฮะ
เออ
แค่จับลอตเตอรี่ให้ตะกี้ก็ถูกอยู่เดะ
โอ้ใส่นอลอตเตอรี่ใส่นอให้มาสี่ให้ได้เป็นหยัง
บ่แต่ แต่โดนแล้ว
ติ
จ้ะ
มาลาเขาจะเอาบิลเลขให้เบิ่งโอ้บ่แม่น
อืม
เอาบิลเลขเจ้ามามันสิเบิ่งเป็นหยัง
อืม
มันสิออกตัวใด
อย่าอย่าว่าอย่าว่าอืมอืมอย่าว่าจัดสิ
ลอตเตอรี่สนอกโอ้ยบ่ผิดว่าครับ
อืม
FC ครับลอตเตอรี่บ่ผิดครับอืมบ่ผิดลอตเตอรี่มาจังไหน
อืม ได้ลงทุนไว้ไปล่ะลูกชายบอก
บักลาเลือกเบิ่งให้ได้นี่
บ่แกหัวก็เขียนให้ยายสมมื้อเช้านี้
บ้านลงทุน โอ้เขาก็เขียนเมื่อเช้านี่บ่
จ้ะ
โอ
อาลาลองเดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งลอตเตอรี่ให้แม่แม่อ้อย
้ ก็แปลว่ามาหมาดๆเลยตัวนี้เนาะ
จ้ะ
อืมครับครับถือว่าเป็นโอกาสดีในช่วงที่เฮามาพอดีตัวนี้แหมเพิ่นจังเขียนเมื่อเช้านี่แหม
มีตัวถือบ่เนาะ อืมบักลาเบิ่งให้แน่นี่
ว่าเบิ่งให้ดูนี่มีใบถือจักใบบ่นี่เบิ่งให้ดู
บักลาลูก บ่รถใบใดมันสิเก่งเก่งกันเบิ่งบัก
อืม
เบิ่งเบิ่งให้ยาย
ลาเบิ่งให้แน่ลูกเร็ว
ครับผมลอตเตอรี่ไผมาหลายพักแน่แท้
อืม
อันนี้ของแม่อ้อย
อ่านะครับ
เบิ่งให้ยายดูตัว
ดูนะครับ
บ้านเฮา
ตัวใดมันสิ
อ่า เด็กมหัศจรรย์นะครับจะเลือกลอตเตอรี่
เอาเบิ่งลูกเบิ่งเบิ่งเบิ่งน่ะ อืม
ว่าเลือกใบไหนนะครับว่าหน้าที่จะถูก
บักลาจับออกมาอืม
เอาเอาบ่ต้องถือรางวัลที่หนึ่งดอกบักลาใบไหนที่จะถูกรางวัล
วัดแต่ออก อ่า
มีพ่อพ่อมีถือบ่ลูก
เบิ่งเบิ่งให้คักๆก่อนของยายนี่
บักลามากใบใดลองหยิบดูบักลา
บักลามันสิออกตัวใดหยิบให้ยายดูแม่ก็ขี่บ่ค่อย
ตอนนี้กำลังดูอยู่นะฮะ
มันหลายค่ะแต่ขี้บ่ค่อย
อ่ากำลังขี่ออกมานะครับน้องมักตัวใด
ยายมาสับหัวตัวนี้ค่อยเลยนี่มันไปคนละทางนี่
อ๋อนี่เนาะ
อืม
เออเออยายอยากได้หยังบอกยายยายอ้อยใจดีเด้อนะแม่อ้อยใจดี
ตัวใด
ครับผม
เอาตัวใดจับออกมาเลย
แล้วก็จับออกมาเลยลูกจับมาเลย
จับออกมาเลย ตัวใดมันสิออกของยายนี่ตัว
ตัวใดมันสิถึก
โอ
ใด
เอาจับออกมาแล
้ อ้าว เป็นห้นึ่งสี่ครับ
ว
FC ครับเจ็ดหนึ่งสี่นะครับ
เอ อ เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งสี่อ้าว
เจ็ดหนึ่งสี่ห้วยเขาเลขดังชื่อว่าได้ดาราบักลาเอ้ย
เออ
เขาเลขดัง
เออที่น้องจับออกมา
ครับ เข้าหนึ่งสี่นะครับ
เจ็ดหนึ่งสี่ครับข้าง FC ครับ
ครับ
เอาผู้ใดผู้
ได้ได้เป็นเจ็ดหนึ่งสี่นะฮะ น้องหยิบให้
อ่า ใบนี้เพิ่นสิขายตัว
เออ
เจ็ดหนึ่งสี่อ้าวบักลาคันถือนี่อยากได้อย่างน้อยเนาะ
เจ็ดหนึ่งสี่นะครับ
เออหาซื้อเอาผ่าตัวงามๆเนาะลูกเนาะ
เออเอา
มีใบเดียว
เจ็ดหนึ่งสี่
ครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่นะครับ
หนึ่ง
ใบที่น้องหยิบมานะฮะ
ครับ
ลูกละรางวัลที่สองให้ยายนะเร็วลูกละ
อืม
บ่หนึ่งที่หนึ่งก็เอาใบเดียว
อืมอืม
มันมีอีกบ่บักลาอยู่หันมีอีกบ่
มีอีกวะเบิ่ง
มีบ่ลูกมีอีกบ่
อันนี้มันซ้อนกันบ่
เอาเอาบักลาจับเบิ่งเร็วทั้งไตเบิ่ง
อันนี้มันซ้อนบ่
ทั้งไตเบิ่งได้เร็ว
แต่นี่เอามานี่เพิ่นผ่านแล้วนี่เอาเอาสิมันสิหลายโพด
เออ เอานั่นนั่นทั้งไตนั่นจับไตนั่นลูกมันกันน่ะ
อ่า
อันพ่ออีพ่อสิมาหาอีกบ่นี่แม่
อืม
อืมเออเบิ่งลูกบักลาคันเห็นสะดุดตาบักลาจับโลดเด้อลูกเด้อจับโลดเด้อคันมันว่าตัวนี้ละว่าซั่นจับปั๊บเลยลูก
ตัวใดอีกอะมึงดูมันมีตัวใดอันนี้มันแอบใส่กันมันขี่บ่ได้
อืม คุบปั๊บเลยลูกคุบเลย จับเลยบักลาจับเลยลูกคันสะดุดตาจับเลยลูก
อ๋อตัวใดลูก
เร็วคนเก่งเร็วบาดบอกลา
เออนั่นนั่นเห็นแล้วเห็นแล้ว
อันนี้มันสับ
อืม
เอาเร็วลูกหลานเร็วๆยายอ้อยสิมาหาอีก
นั่นยายอ้อยว่า
จับลูกจับ
ยายอ้อยว่าจับ
ยายว่าอยากได้หยังบอกยายอ้อยโลด
จับให้ยายอ้อยแหน่ยายอ้อย
อืม
ตุกใบใดมันถือกยายอ้อยว่าเอา
จับลูกจับ
ยายอ้อยสิพาไปเที่ยวยายอ้อยสิซื้อให้ทุกอย่าง
ตัวใดลูกเอาสี่ตัวนี้สิลูกใส่จับออกมาดึงออกมาลูกดึงออกมาดึงออกมาตัวนี้บ่โอ้จับออกมาแล
โอ้จะออกมาแล้วได้ตัวไหนฮะ
้ ว
ได้ตัวไหนฮะ
แปดเจ็ดหก
แปดเจ็ดหกเงา
แปดเจ็ดหก
เป็นหยังค่อยไปหยิบจะตรงกับเลขดังแต่เจ็ดหกนี่เลขดังอีกแล้ว
เออเจ็ดหกดังอีกแล้วเจ็ดหกดังอีกแล้ว
ห้วยลอยเบิ่งยูทูบอยู่บ่ลูกหล่ะ
แปดเจ็ดหก
อืมแปดเจ็ดหกนะครับ ผู้ชมครับยืนยันนะฮะแปดเจ็ดหกนะครับฟันธงนะครับ
อืม อ่าแปดเจ็ดหกเออเจ็ดหกมากโอ้ยเลขหลวงพ่ออยู่นี่ตัวนี้ตัว
อ่า ใบแรกเจ็ดหนึ่งสี่ใบที่สองแปดเจ็ดหกนะครับ
เลขหลวงปู่กระเบื้องแตก
จะมาหาเด้อลูกเด้อ
นี่ครับ น้องน้องหยิบมาสองใบนะฮะ
อืม
อ่าให้หยิบสองใบใบหนึ่งอาจจะเป็นบนใบหนึ่งอาจจะเป็นล่างก็ลองพินิจพิจารณาเอา
อ่า อืม
นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ FC ทุกท่านครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ
ทางช่องก็นำเสนอเพื่อจะให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ
เอารางวัล
โอ้เอาเอาขอบคุณคุณแม่หลาย
อืม
ๆเด้อคุณแม่เด้อขอบคุณคุณแม่หลาย
ครับขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆขอบคุณมากครับอ๋อ
ๆ ครับ ครับผมขอบคุณน้องด้วยนะครับ น้องอ่า
จีน
ตรุษจีนนะครับโอ้ผมเอื้อนยากอีหลีเนาะ
อ๋อแสดงว่าเกิดตรุษจีน
จ้าเกิด
เอ่อก็เกิดเกิดช่วงตรุษจีนพอดี
สิบเอ็ดกุมภา
ครับ
เนาะ
มันนั่นลังตุดจีนมือนึง
ครับผม
ครับถ้า FC ท่านผู้ชมกัน
อ่า ครับ
ต้องร่ำรวยได้ก็นี่เด
นานคุณยายให้ค่าขนมสองร้อยครับ
้ออ่าให้รางวัล
คุณยายให้ค่าขนมสองร้อย
ให้ให้รางวัลให้รางวั
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ล
ให้รางวัลน้องตรุษจีนนะครับ ที่หยิบเจ็ดหนึ่งสี่แล้วก็แปดเจ็ดหกนะครับ หยิบสองใบนะครับ FC ทุกท่านครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี่ละอ่ารบกวนน้องซ้ำนี่นะครับขอบคุณหลาย
ครับขอรบกวน
ๆสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวจะในคลิปหน้าคาเลขงวดสีมานี่เข้านะครับ เดี๋ยวเฮากะสิอ่ามาติดตามน้องอีกที่หนึ่งนะครับ
มาติดตามน้อง
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับ สวัสดีครับ
ครับ.